มีคนสงสัยว่าอาหารห่อใบตองเนี่ยกินกันยังไงนะฮะนี่ผมมากินให้ดูนะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูผัดไทยปลาสลิดนะฮะผัดไทยปลาสลิดไม่ใช่ผัดไทยกุ้งสดนะวิธีการก็อย่างนี้นะฮะก็แกะเชือกออกก่อนให้เป็นเชือกกล้วยนะฮะนี่เราช้อนออกไปปุ๊บนะแกะเชือกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะอย่างนี้เลยนี่เชือกกล้วยที่เป็นถือว่าทนทานแข็งแรงนะครับนี่มาจากสุโขทัยนะครับนี่ครับเราก็เก็บไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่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 นะฮะมันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นความธรรมชาติของใบตองนะฮะซึ่งมันก็จะเก็บอาหารได้นานนะฮะอาหารก็จะมีกลิ่นหอมของการที่ใช้ใบตองห่อนะครับนะผมจะกินให้ดูนะว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะเราก็ต้องดูหน้าดูตาผมนะฮะถ้าหน้าตาดีก็แสดงว่าอร่อยนะครับนี่ก็แม่ครัวเราเป็นมือหลักนะครับก็คุกกันหน่อยนะครับ ก็ปึ๊บนะผมกินให้ดูนะชิมเส้นก่อนปึ๊บ ต่อด้วยปลาเป็น ต่อด้วย ก็นี่ครับเป็นวิธี นี่เป็นวิธีการกินอาหารห่อใบตองนะฮะก็ลองมาดูนะฮะก็มันก็สำคัญตรงที่มันย่อยสลายได้ง่ายนะฮะก็ประมาณ14 วันแล้วก็หายสาบสูญไปแล้วนะครับแล้วก็ ทิ้งได้สบายใจนะฮะซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการเป็นรักโลกนะครับทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ให้มันย่อยสลายได้เร็วขอบคุณครับ